อืม ฟางจีฟาน ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ ช่างน่าทึ่งเสียเลยจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเสเพ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก และมีไหวพริบที่ดี แต่พอลองกลับมาดูที่ลูกข้าแล้ว ไอ้เจ้าบ้านี่ มันยังนั่งเล่นกองป้องแป้งอยู่เลย เฮ้อ นี่ข้าพูดจริงๆนะ ข้าเราเป็นห่วงอนาคตของเจ้า ข้าก็เลยจ้างอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดมา ไอ้เจ้าเด็กบ้า ยังจะมาเล่นอะไรอยู่อีก นี่ฟังที่ข้าพูดบ้างไหม ฮะ ไปนั่งคัดบทความทั้งหมดของฟางจีฟาน ที่เขียนเกี่ยวกับระบบราชการซะ อย่าให้พลาดแม้แต่คำเดียว ข้าจะไม่อ่อนข้อกับเจ้าอีกต่อไปแล้ว อะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมข้าต้องมานั่งคัดบทความของฟางจีฟานด้วย
โอ้ไม่นะ คุณชายฟาง นี่มันปล้นกันชัดๆเลยนะขอรับ
โอ้ว้าว นายน้อย ท่านช่างใจเย็นยิ่งนักขอรับ
<laughs> ข้ามั่นใจเลยว่าตอนเนี้ยเจ้าหวังจินหยวนนั่นกำลังร้องไห้อยู่แน่เลย <laughs> ก็อย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ ว่าราคาไม้หนึ่งร้อยตำลึง ไม่ใช่ห้าสิบตำลึงสักหน่อย
เออเออเอองั้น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 ข้าขอเสนอแปดสิบตำลึงข้าจะไม่จ่ายไปมากกว่านี้แล้วนะขอรับ
หนึ่งร้อยตำลึงเท่านั้นข้าจะไม่ขายต่ำกว่านี้แล้วนะจะเอาไม่เอา
เฮ้อก็ได้ข้ายอมจ่ายก็ได้ครับ
อืมดีมากเป็นอันตกลงกาฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่แค่เราเอาทรัพย์สินที่ขายไปกลับคืนมาได้เท่านั้นแต่เรายังทำกำไรได้อีกตั้งเยอะแน่ฮ่าฮ่าฮ่าข้านี่มันอัจฉริยะจริงๆ
อานายน้อย
ฮะอะไรเหรอ
ดูตรงนั้นสิขอรับ มีคนมุงอยู่เต็มไปหมดเลย
ท่านชายทั้งสามพวกท่านน่ะล้วนแต่เป็นบัณฑิต ร้านค้าเล็กๆแห่งเนี่ยไม่กล้าทำให้พวกท่านขุ่นเคืองหรอกขอรับโรงเตี๊ยมเราอ่ะเป็นแค่โรงเตี๊ยมเล็กๆเราไม่สามารถรับผู้ป่วยหนักได้จริงๆถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงโรงเตี๊ยมของเราได้นะขอรับทำไมพวกท่านไม่หาที่พักอื่นล่ะข้าจะไม่คิดกันพวกท่านเลยถ้าพวกท่านย้ายออกไปซะ
ท่านเฒ่าแก่ เราจะอยู่อีกแค่สองสามวันเท่านั้น เราจะจ่ายเงินให้ท่านภายหลัง
เออเกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเลย เน่เน่เรื่องมันเป็นมายังไงกันเหรอเล่าให้ข้าฟังหน่อย ไหนขอฟังหน่อยสิอ๋อข้าได้ยินมาว่าพวกเขาเป็นบัณฑิตสี่คนที่อาศัยอยู่ด้วยกันน่ะแต่มีคนหนึ่งที่ล้มป่วยแล้วพวกเขาก็ใช้เงินจนหมดเพื่อที่จะหาทางรักษาเพื่อนของเขาการสอบระดับจังหวัดก็ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่ถึงเดือนน่ะไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะทำยังไงกันนะข้ารู้สึกเห็นใจพวกเขาจริงๆเลยโอ้โหเจ้าสามคนนี้ซื่อสัตย์กับเพื่อนของเขามากจริงๆ
ตลกเป็นบ้าเลย
เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้านี่ มันอำมหิตจริงๆ หัวเราะมาได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้ฟะ อืม ถ้าเราจะช่วยพวกนั้นแล้วก็ เราต้องช่วยอย่างระมัดระวังด้วยสิ ไม่งั้นไอ้เจ้าเติ้งมันได้หาว่าข้าป่วย และคงไปฟ้องไอ้หมอเฒ่านรกมาฝังเข็มข้าอีก เอ้ยทำยังไงดีนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ เราก็ต้องทำตัวให้เป็นปกติ ทำตัวเป็นคนนิสัยสถุนจอมโฉดสินะ ว้า <laughs> สนุกจริงๆ พวกเจ้าสามคนเล่นละครตบตา แกล้งทำตัวเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่น่าสงสาร เอาเลยสิเท่าแก เราจะพวกนี้ออกเลย ข้าเห็นด้วย
เฮ้ย ใครมันพูดแบบนั้นกันฟะ โคตรอำมหิตไร้หัวใจเลยอ่ะ
โหดร้ายจริงๆเลยอะ
ใครเป็นคนพูด อยากจะเห็นหน้าสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เราว่าเราควรหุบปากไว้ดีกว่า อย่าไปโยโมโหกวนส้นตีนชาวบ้านเขาเลย ไม่อย่างนั้นเราก็คงเละเป็นก้อนขี้ไปซะก่อน
ออกมาเซ่
อยู่นี่ไง ดูนี่ซะ
เฮ้ย ไอ้เติ้ง
ในหน้าของข้าเนี่ยแหละที่เป็นคนพูด พวกเจ้ามีปัญหาอะไรหรือไงฮะ
เหี้ยเอ้ย ขอบใจมากไอ้เติ้งเด็กเวรงานเข้ากูแล้วไง
ติดตามตอนต่อไป